แลกเปลี่ยนกันนะ
ครับผม
ตรงนี้เพราะว่าอยู่อยู่ในนี้มาเลยอากาศโหดหน่อยนะ
ลมแรงเนาะ
<laughs> โอ้โหอย่างนี้ตลอดทั้งวันจนรำคาญนะโอ้โหอะไรกันนักหนาวมันแรงมัน <laughs> แต่ว่าเราก็โอ้โหไม่ร้อนดีไม่
มาเยี่ยมชมฟาร์มของผู้ใหญ่ประเสริฐศรีสว่างนะครับผมวันนี้ อ่าทีมงานแทรกเตอร์น้อยสายลุยได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่นะครับจะพาชมแปลงข้าวโพดตัดสดนะครับผม
ข้าวโพดตัดสดอยู่ข้างนอกเดี๋ยวก็พาไปดู
อ่าข้าวโพดตัดสดกำลังจะเดินทางไปนะครับผม
เนี่ยเป็นไงช่องเขาเรา
ติดตามลุงพัดด้วยนะครับผมลุงพัดพามาเที่ยวฟาร์มโคนมและก็ อ่า เกษตรข้าวโพดตัดสดของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สว่าง
ข้าวโพดหมักข้าวโพดหมักอ๋อ ข้าวโพดหมัก
<laughs> ผู้ใหญ่ประเสริฐศรีสว่าง
ข้าวโพดหมักอสฟาร์ม
ข้าวโพดข้าวโพด
อสฟาร์ม
ข้าวโพดตัดสดอ่าโอเค แหมตามตัวยากกันผู้ใหญ่สวัสดีครับผมโอ้โห
พาเจ้านายมาหา
บุกถึงที่เลยนะวันนี้อันนี้เจ้านายผมเนี่ย
สวัสดีครั้งครับ
อันนี้อันนี้แฟนผม อันนั้นน้องชายอันนี้อันนี้เจ้านาย
โอ้โหเที่ยวถึงป่า
พาเจ้านายมาดู
ลมแรงไหมที่นี่ว่าลมแรงแรงครับ
ลมแรง
จะเป็นอย่างนี้ตลอดหน้าหนาวที่นี่มันมันเป็นร่องเขา
เออ
ร่องเขามา
ก็อยากจะมาศึกษามาเล่าให้เจ้านายฟังว่าผู้ใหญ่ทำเกษตร
จะพาไปหาลูกสาวกำลังฝันข้าวโพดอยู่ดี ออกที่นี่ประมาณสี่กิโลแต่ว่ายังคุยตรงนี้ฟังเห็นได้ลำบากขนาดไหนผมคุยกับเพื่อนว่าที่โน่นว่าน้ำอยู่ติดติดเอ่อติดติด ที่นี่ไม่ได้บ่อบ่อบ่อตรงนั้นแหละ เก้าสิบเมตร แล้วผมต้องดึงน้ำเก้าสิบเมตร ไปใส่ที่อ่างกับอ่างน้อยๆว่าทำในอ่างนั้นนะ อันนี้ อาศัยวันหยุดบ้างอะไรมันทำให้ลูกเฉยๆแต่จริงๆลูกไม่มีอะไรทำหรอก อาศัยเสียดายที่มัน ก็เลยว่า ดันน้ำจากไอ้ submerse เนี่ยไปโน่นไปสระลงสระแล้วก็ปั๊มไอ้ปั๊มด้วยเครื่องคูโบต้า เดินเดิน ได้ได้ได้ เดี๋ยว ปั๊มด้วยเครื่องคูโบต้าอัดไปตามแปลงสองแปลงเนี่ยกลางคืนก็จะใช้ไฟฟ้า ทำงานเอาน้ำสต๊อกไว้ใช้ในฟาร์มวัวมั่งอะไรมั่งแต่ตรงนี้ พลังงานโซลาร์เซลล์ที่โลกมันใช่ไหม พอที่นี่เสียเปรียบที่อื่น เพราะว่า มันใกล้เขาอะไม่รู้เป็นไงแสงแดดมันไม่จ้าเหมือนที่อื่น
อ๋อ
เวลาหน้าจะหน้าฝนอะไรแทบจะไม่ได้เรื่องเลยเพราะเมฆมันจะมาเป็นระยะระยะเมฆมันจะมาวนอยู่ตรง
ลมแรงมากเนาะ
โอ้โหอย่างนั้น
ผู้ใหญ่ใช้กี่แผงครับเนี่ย
ฮะ
ใช้กี่แผงครับแผงยี่ห้ออะไร
หกแผงเจ๊ยี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้ช่างมาลงให้
ประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้หกแผงชุดนี้ สี่หมื่นกว่าบาท
หกแผงสิบหมื่นบาทดึงน้ำได้กี่เมตรครับ
ตอนนี้ที่ตอนนี้ที่ลงตัวนี้ผมลงไปหกสิบเจ็ดสิบสองเมตร
เจ็ดสิบสองเมตรท่อกี่นิ้วครับ
หนักมากนะท่อนิ้วครึ่ง
ท่อนิ้วครึ่งโอ
เอ่อกำกำลังกำลังเสมอก็แรงขึ้น
้ โอ้แรงครึ่งโอเค
หนักแล้วที่นี่กว่าจะได้ใช้น้ำนะ
ได้ข้อมูลแล้ว
เชิญตรงไหน
แม่อิจฉาผู้ใหญ่จังเลยจับนมทุกวันไหมเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวจะแม่ไปดูแล้วคันนี้แต่มันหยุดเดี๋ยวต้องไป ไม่ต้องหยุดแล้วก็หยุดแค่นั้นเองทางผ่านผมอยู่แล้วแต่ผมจะกลับไปอีกอ่ะ
เรากำลังจะเดินเข้าไปดูแปลงกันนะครับผม
โอ้
ไปดูแปลง
ไหนหา
ไปดูบ่อน้ำ
เออ
ของผู้ใหญ่นะครับ นี่คือผู้ใหญ่ประเสริฐนะครับสีสว่าง
ผมเคยไปเนี่ย เก็บน้ำ นั่นน่ะ
เรามาดูแปลงข้าวโพด
อะไรอย่างเงี้ย
ข้าวโพดตัดสดนะครับ
ไม่เคยขาด
ข้าวโพดตัดสด เลี้ยงวัวนม
ของลูกสาวจริง
น้ำนะครับ ตัดสดให้วัวหมักให้วัว คนงานกำลัง ตัดข้าวโพดแล้วก็มาสับ แล้วก็เอามาใส่ถุงปุ๋ยนะครับผม ขั้นตอนการหมักการอะไรนะจะต้องถามผู้ใหญ่เขานะครับ ว่าเขาหมักกันยังไงทำกันยังไง ตอนนี้เรามาถึงแปลงเรียบร้อยแล้วครับผม นี่คือข้าวโพดตัดสดนะครับ ฝักเอฟเลยนะครับผม มาดูเม็ดมันดู เม็ดใหญ่แค่ไหน เม็ดกระตึงเลยนะครับ กำลังเป็นน้ำนมนะครับกำลังเป็นน้ำนม ฝักกำลังเป็นน้ำนมเลยครับผม อายุการเก็บเกี่ยวของเขาอยู่ประมาณเก้าสิบวันนะครับ